มา
อ่ะ
เปิดคลิปเลยพ่อ
<laughs> สวัสดีครับทุกคน
วันนี้อยู่กับช่อง
สถานที่อาจจะดูแปลกๆหน่อยวันนี้ครับ เรากำลังอยู่กันกลางบ่อน้ำของร้านอาหาร ที่อยู่เลียบถนนวงแหวนคลอง 5ธัญญาลำลูกกานะครับ วันนี้พาทุกคนมาทานอาหาร ที่ร้านครัวนายต๋อยครับ ที่ร้านเขามีเรือเป็ดด้วย ตอนนี้กำลังปั่นเรือเป็ดกันอยู่ เปิดคลิปด้วยเรือเป็ดครับวันนี้
ร้อนมาก
ร้อนมากครับ ช่วงเวลาตอนนี้ประมาณกี่โมงนะ
ไม่รู้ว่าบ่าย 3 4 โมงอะไรไม่รู้ 5 โมงแล้ว
นี่ครับ ประมาณ4 โมง โอ้โห แดดพระอาทิตย์กำลังตกเลยครับนี่
ลืมตา
<laughs> โอเค เดี๋ยวหันลมให้ลูกสาวหน่อยเก๋ลมยัง
ลงแล้ว
ลมแล้ว
พอลมไหมล่ะ
เดี๋ยวเราจะ โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นเรือเป็ดเข้าไปที่ร้านครับ แล้วก็ไปสั่งอาหารกัน ดูว่าร้านนี้อะไรเด็ดอะไรอร่อยครับ
มีน้ำพุด้วย
มีน้ำพุด้วย
ปลาตัวใหญ่มากปลาตัวเท่านี้
ปลาในบ่อนะ มีให้อาหารปลาด้วย
ตัวยาวแขนเลยตัวใหญ่ใหญ่มาก
รู้ไหมร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่กี่โมง
ไม่รู้
เปิดตั้งแต่ 11 โมง เพราะฉะนั้นใครมาทานมื้อเที่ยงก็ทานได้เลยถูกไหม แล้วปิดกี่โมงรู้ไหม
รู้
ปิดกี่โมง
ตี 1
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืน แต่ครัวปิด5 ทุ่มนะครับ ร้านครัวนายต๋อย
พ่อเมื่อกี้เกือบ โดนงู
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เรามาทานอาหารโดยเรือเป็ดครับวันนี้
ฮะ
<laughs>
พ่อมันอีกไกลเลยปลาตัว
ไกลไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า คนพายเรือเป็นไม่ต้องห่วง
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เป็น นี่ชัยโยหางเสือเอาเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ ถึงแล
เชือก้เหนียว
ว โอ้ อันนี้อะไรครับพี่ น้ำซอสเคี่ยวไว้แล้วอุ่นร้อนอย่างเดียว
ครับผม
อืม
รสชาติที่เลย ถ้าไม่ทำไปอย่างนี้มันจะไม่ทัน
อ้าว อือหือ
เยอะอย่างนี้เลย
อือหือ ปลากระพงสามรสครับ ตัวใหญ่ๆจานใหญ่ๆครับ เดือดเดือด
เอา
ครับ
ถ้ามีไปถ้า
อือหือ สวย เอาละครับ มันเป็นเมนูที่ทุกร้านทำและขายดีมากนะ แต่ ผมว่ามีไม่กี่ร้านที่จะให้เข้ามาหลังร้านอย่างนี้นะ มาแล้วเราต้องปรุงเพิ่มไหมพี่ ไม่ต้อง
ต้องปรุงเครื่องครับ
ต้องปรุงเพิ่มด้วยเหรอ อืม
ถ้านั้นบางคนเขาไปอุ่นมันจะ น้อยมันจะแห้งน้ำมันจะแห้งลง
อ๋อ ปรุงแล้วครับน้ำปลา รสดีหน่อยนึง อูมามิหน่อยนึง ใบชะพู
อมยอดมะพร้าว
ชะอมยอดมะพร้าวครบเลย อ้าว อ๋อนี่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย
นี่ครับผม
อันนี้ก็เตรียมมาแล้วเหมือนกัน
ได้ครับผม
อ๋อ พริกแกงกับกะทิ
นี้ ด้วยรส เหนียวขึ้นเหนียวขึ้นเหนียวขึ้น
อ๋อ
ไฟก็ต้องคุมให้ได้ครับ
ครับ
เริ่มเหนียวเริ่มได้แล้ว
ได้เลยเหรอ นี่ตักเลย บรรจุลง มะพร้าวลูกมะพร้าว เมนูนี้ลูกค้าสั่งบ่อยไหมครับ สั่งบ่อยเห็นไหมครับเป็นไฮไลท์เลย โอ้ล้นล้นเลยครับนี่นี่ล้นล้นเลยนี่นี่ล้นเลยนี่ โอ้โห โอ้ ภูเขาไฟ โอ้ โหล้นเลยครับนี่ มันยังไม่จบแค่นี้ครับ มันน่ากินตรงข้างๆลูกมะพร้าวนี่แหละ โอ้โหก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ในหม้อนะเสียงนะ ดูดิ เสียง เอาเลยลูก สวยงามครับ
ครับผมจานที่สอง
อะไรจะใส่เหล้าจีน โอ้ อันนี้ของลูกค้าอ่ะพี่
ให้ลูกค้าไปแล้ว
โอ้โห
สลัดผลไม้กุ้งกรอบค่ะ
สลัดผลไม้กุ้งกรอบนะ
ใช่
โอ้โห
นี่ค่ะ
กุ้งกรอบๆครับ
อืม
กรอบไหมพี่
กรอบค่ะแล้วก็
กรอบมาก
ตักผลไม้มาค่ะ ตัดมัน
ตัดมันด้วยแก้เลี่ยน
ใช่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ
มาแล้วต้องสั่งเมนูนี้
ใช่ค่ะ คนดูนะคะ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ทะเลเน้นๆค่ะนี่ไง
โอ้ใหญ่เยอะมากใหญ่มาก โอ้ กะทิข้นๆเลยอ่ะ อ้าวเบชิมนี่ครับอร่อยไหม
ได้เลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างพริกแกงเป็นไงบ้างถึงเครื่องไหม
ถึงเครื่องค่ะ
คนถ่ายก็อยากกินนะครับเนี่ย
หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยว หอยแมงภู่เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เต็มช้อนเลยอ่ะ โอ้
อืม ว้าว
โอ้โหคุณพูนลูกเลยอ่ะ
อืม
มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย ล้นเลยเนี่ยล้นเลยทุกคนดูเนี่ยล้นออกมาเลย ล้นเลยอ่ะนี่เนื้อมะพร้าวอ่อนนี่ เดี๋ยวให้น้องเบสตักเนื้อมะพร้าวอ่อน
ของแท้ค่ะมะพร้าวอ่อนของแท้ค่ะ
นี่นี่นี่มะพร้าวเป็นชิ้นๆเลยครับ เมนูเนี้ยเจ้าของร้านบอกนะครับว่ามีคนสั่งกลับไปกินที่บ้านเคยมีถึง10 ลูกนะ ซื้อไปแจกอ่ะแสดงว่าไม่ธรรมดาครับอร่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ
สมคำล่ำลือ
สมคำล่ำลือค่ะ
รู้จักสีหน้าน้องเบย์ก็รู้ครับ <laughs> อิ่มเอมมาก
ใช่ค่ะ ชอบเมนูนี้ที่สุดเลยค่ะ
ชอบเมนูนี้ที่สุดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าตาก็สวยแล้วก็แบบ อร่อยค่ะไม่ได้เผ็ดนะคะ
อ๋อ
พริกแกงอะไรแบบอร่อยมากเลยค่ะ
ครบเครื่อง
ใช่ค่ะ โอ้
นี
ขาห่มูเมนูนี้ชื่อว่าขาหมูเยอรมันนะคะ
อ่าฮะ
ดูขาหมูค่ะ เข้ามือเลย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ
ผักดองทำเองด้วยนะของร้านเนี้ย
ใช่ค่ะผักดองอันนี้ก็คือแนะนำมากเลยค่ะมีลูกค้ามากินของทอดนะคะแล้วก็สั่งผักดองอ่ะ แยกต่างหากเยอะ
ขอซื้อผักดองต่างหากด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
นี
แสดงว่าบอกแล้วร้านนี้
่เดี๋ยวเราลองมาชิมเมนูนี้กันนะคะ
โอเค
ทุกคนดูนะคะ
เอาเลย เออ
ว้าว
นั่นแหละ
อืม
รู้ราคาไหมขาหมูเท่าไหร่ครับ ฮะ
380 บาทค่ะ
380 บาท
ใช่ค่ะได้ทั้งขาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะทุกคน ขาหมูเยอรมันที่น้องเบย์กำลังรีวิว แค่380 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้นี่กินทั้งบ้านนะ
นี่
นี่ให้น้องเบย์แบกให้ดูครับ
นี่
โอ้ ดูเนื้อดิ โอ้ขาใหญ่มากนะ380ครับ
น่าจะกรอบมากเลยค่ะ
กรอบค่ะ
อ้าวนี่
เนื้อลูก
คนดู
กินไหวไหม
ไม่หมดแน่นอนค่ะ
<laughs> น้ำจิ้มที่ให้มา
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซอส
ซีฟู้ด ซีอิ๊วดำใช่ไหมครับมายองเนสแล้วก็มะเขือเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่อย่างเลย แนะนำให้จิ้มอะไรที่ร้าน
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะ
ใช่เพราะว่าซีฟู้ดที่นี่นะคะเด็ดมากเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเบย์จะจิ้มให้ดูนะคะกรอบๆเลยชิ้นนี้
โอ้โห โอ้โหเบของจริงนะเนี่ย เป็นไง
กรอบมากเลยค่ะ
380 บาทนะครับทุกคนนี่
ใช่
ขาหมูนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย380 บาท
อันนี้เป็นแกงคั่วหอยขมนะคะ
เมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูในครัวนะกะทิแตกมันมากตีพริกแกงแล้วก็กะทิดีมากพี่เห็นในครัวครับ
ใช่ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ
เอาเลย ไงนัวไหม
นัวค่ะมันถึงกะทิมากค่ะ
อืมเนี่ยแหละแกงกะทิต้องอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะเพราะเรามีอะไรตัดนี่ลูก ยำอะไรลูก
นี่ มียำสามกรอบค่ะ
มียำสามกรอบอีก
ยำสามกรอบก็คือจะมีกุ้ง
ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนที่เขาคลุกอยู่ในครัวพี่ได้ยินเสียงมันกรอบอยู่ในหม้อคลุกอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทอดร้อนๆแล้วก็เอามายำเลยมันก็เลยเป็นชื่อว่ายำสามกรอบ
อ๋อ อืมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ในหม้อ
เพราะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มี อะไรนะกระเพาะปลาค่ะ
อืม กระเพาะปลา
ก็เลยเป็นยำสามกรอบ
เอาเลยเอาเลยลูก
มาลอง
อืม
อืม
เด็ด
เด็ดค่ะตัดเลี่ยนกันได้ดีมาก
ดีเลย
อืม
ไฮไลท์อย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหมึกไข่แดดเดียวค่ะ
หรือไข่แดดเดียว
ใช่
ร้านนี้จะทอดไม่เหมือนกับร้านอื่นนะ ร้านนี้จะทอดให้กรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทอดให้กรอบแล้วก็ทอดทั้งตัวค่ะ
ทอดทั้งตัว
อืม
กรอบนอกนุ่มในแล้วดูเหมือนใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันจะมีไข่อยู่ข้างในนี่ได้มาทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ
อืมน้ำจิ้มมีให้สองอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยค่ะอีกแบบหนึ่งแล้วก็จิ้มกับซอสพริกก็จะหวานอร่อยไปอีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
สิ อืมอ่ะเดจัด
อืม มีไข่ด้วยนะคะข้างในอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ไข่นุ่มมากเลย กรอบนอกนุ่มในจริงค่ะ
ตัวหนึ่งเอาไม่อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
น่าจะหมดเนี่ยค่ะกินหมดนี่
น่าจะหมดนี่ค่ะ
ชอบมากเลย
อ่ะ เมนูสุดท้ายที่เรา
เมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็น
โป๊ะแตก
ต้มยำโป๊ะแตกค่ะ
เป็นเมนูที่ร้านแนะนำพี่เลยนะ
ใช่อ๋อ
เหรอ เราอยากจะสั่งต้มยำครับน้องเบ
อืม
แต่ที่ร้านบอกโป๊ะแตกดีกว่า พี่ว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย
น่าค่ะใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวลองชิมน้ำดู
โอเคค่ะ
อ่า โอเค
อืม
เป็นไง
แซ่บค่ะเปรี้ยวถึงเครื่อง
เปรี้ยวเค็ม เผ็ด
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดอร่อยมากค่ะ
หอมด้วยไหม
ใช่หอมหอมเครื่องด้วยค่ะเพราะ
มันมี ใบกะเพราใช่ไหม
ใช่เขาใส่เครื่องแบบ
ข่าอ่อน เครื่องเยอะมาก
เยอะมากก็เลยแบบแซ่บถึงเครื่องมากค่ะ
อื ม อืม
นี่นะคะเจ้าของร้านครัวนายต๋อยอะค่ะ
ครับ
ก็ลองแวะมาชิมนะ อร่อยไม่อร่อยก็ว่ากัน ไปตามเพลง เพราะว่าบางร้านก็บอกว่าอร่อยทุกอย่างเลย ไม่รู้อร่อยจริงหรือเปล่า แต่ของเราเนี่ยต้องมาลองกิน
น่ะ
คนเราคอไม่เหมือนกัน
นี่
คนชอบไม่ชอบใช่ไหม
อ่า
แต่ขอให้ชอบแค่ 60-70% 100% อีก30ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อ่า
แต่อีก 70% เนี่ยชอบต้องมาลอง
จริตลิ้นไม่เหมือนกันจริตลิ้นไม่เหมือนกัน
ใช่ป่ะลิ้นไม่เหมือนกัน นะเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน จะกินรสไหนบอกเชฟเราปรุงให้ได้หมด
นั่นไง
ก็ลองมาชิมดู อร่อยก็ว่าอร่อยไม่อร่อยก็ติกันว่ากันไป
อ่านี่
ได้ไหมแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดอะ
อ่า
ว่ามันต้องอร่อยร้านอาหารเปิดมาก็ต้องการให้อร่อยแต่ไม่ใช่ พอไอ้พวกอะไรนะ นัก
คนรีวิวนักรีวิว
รีวิวอะไรเงี้ยช่องนู้นช่องนี้มาพอใส่ปากเข้าไปยังไม่ได้ทันทีโอ้ยอร่อยอร่อย
อ่า ไม่ได้กินเลย
ผมดูทีวีผมอยากจะติดทีวีเลยแล้วไม่เคยมีออกทีวีไม่เคยไม่มีอร่อยไม่มีอร่อยอร่อยแม่งทุกคน
ไม่มีอร่อย
อันนี้เรื่องจริง
จริง
ที่ไหนที่นั่นน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมมันก็ต้องลองใช่
ๆมันจะขนาดไหน อืมเห็นด้วยเห็นด้วย
มันอร่อยทั้ง100 คนไปไม่ได้หรอก
อ
ใช่ไหมื
ม
ขอให้เกินครึ่งหนึ่งเราก็โอเคละ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราคอมเมนต์เลยคือถ้าลูกค้าอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อย
บอกได้
สั่งได้
บอกเด็กเลย
บอกได้
อื
มีลูกค้ามาคนบอกโอ้โห
ม
ต้มยำเปรี้ยวจังเลยอ้าวต้มยำก็ต้องเปรี้ยวทำไมเปรี้ยวก็บอกดิมะนาวแพงกันตายหาไม่อยากให้ตายให้กินหรอก ใช่ไหม มะนาวแพง
นี่ นี่เนี่ยในต่อยนี่แหละครับนี่
มันเรื่องจริงไง
ไม่งั้นนะร้านเป็ดอยู่มาไม่ได้ถึง30 ปี นะ
ไม่เราพูดเรื่องจริงอะ
เออ เออ
อันไหนดีก็ดีเราทำเราก็ว่าอร่อยแต่ถ้าไม่อร่อยบอกต้องการรสไหนบอกคนเราคอไม่เหมือนกัน
อืม แต่มาตรฐานเราจะรสจัดอยู่แล้ว
ใช่แล้วมาตรฐานเราก็เป็นอย่างนี้ถ้าพอชิมแล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปปรุงแต่งให้ใหม่ได้ไม่มีปัญหา
อืม ได้เลย ได้เลย
สบายสบาย
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ร้านครัวนายต๋อยเปิด 11 โมงครัวปิด 5 ทุ่ม
อ่าแล้วร้านข้างหน้า
ร้านเป็ด เปิด 8 โมงปิด 1 ทุ่ม
อ่า
มาสั่งได้ตรุษจีนศาสตร์จีนเป็ดไก่หมูสั่งได้หมด
ก็โทรมาเบอร์
ผมมาเบอร์ร้าน
ครับ อ่า
0819029943 แล้วก็เบอร์ส่วนตัวก็
ครับผมเห็นว่าเคยมีรับจัดเลี้ยงจัดรับรองอะไรด้วย
0971514261ได้เลยได้เลยเพราะว่าเนี่ยเดือนตามปกติเดือนกันยาเนี่ยจะมาเลี้ยงเกษียณกัน
อ๋อ
เลี้ยงเกษียณกันเยอะทุกปีอ่ะ ทางอำเภอลำลูกกาก็มาเลี้ยงที่นี่
อืม
มาเลี้ยงส่งพวกที่ข้าราชการเกษียณ
อ่ะ
ก็มากินกันที่นี่แล้วก็มีวันกงวันเกิดอะไรปีใหม่อะไรเงี้ยสังสรรค์กันก็มาจัดกันบ่อยพวกโรงงาน ในย่านนี้ก็มากินเลี้ยงปีใหม่มาจัดปีใหม่กัน
อืม
เราก็มีดนตรีให้แล้วแต่จะเอาแบบไหนบอกเลย
จัดให้ได้หมด
นะเด็กชงลงชงเหล้าเอาแบบไหนใช่เอาแบบโบ๊ะไม่โบ๊ะบอกได้เลยได้จัดให้
มีหมด ที่ ไฮไลท์เลยครับผม
ใช่
โอ้โหที่สุดที่สุด
ไม่เราต้องมีทุกอย่างไงเขาต้องการอะไรเราต้องหาให้ลูกค้าได้ใช่ไหมเดือนกระดาวขนาดที่หาให้ลูกค้าไม่ได้
อ่า นั่นไงนี้ต้องมาไหมครับเดย
ใช่
ใช่ค่ะต้องมานะคะ
ต้องมานะยกเว้นเดือนกับดาวนี่ครัวนายต๋อยครับของแท้ครับ
ใช่ใช่
มีอาหารทุกอย่างจัดให้ได้ทุกรสชาติค่ะ
นะ อืมโอเค
รสชาติบอกมาเลยสบายมาก
งั้นวันนี้ขอบคุณครัวนายต๋อยมากนะครับให้
นะ ได้
ค่ะ
โอกาสที่ผม
มาเลย
ขอบคุณค่
มารีวิวครับ
โอ
ะ
กาสหน้าเชิญมาชิมกันเลย
อ่า
คิดราคาพิเศษ
พิเศษก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่ก็แพงขึ้นเลยดิ
ใช่แพงขึ้นแต่ปกติขายจานละ100ใช่ไหม
พวกกันมาเท่าไหร่
ถ้าพวกกันมาในนามเนี่ยมาในนาม YouTube เนี่ยต้องคิด150
อ่า ได้อย่างนั้น
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ได้สวัสดีครับ